ก็ผมก็จะมาเฉลยข้อสอบ A-Level ฟิสิกส์นะครับ ปี 2566 กับข้อที่ 6 นะครับ ก็โจทย์เนี่ยบอกว่านักเรียนคนหนึ่งเนี่ยออกแบบขั้นตอนการศึกษาเรื่องของการชนยืดหยุ่นของวัตถุที่มีมวลต่างกันดังนี้ครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เราก็จะมีการเตรียมรถทดลองที่เหมือนกัน 2 คันนะครับ แล้วก็ติดแถบกระดาษที่ต่ออยู่กับเครื่องเคาะสัญญาณเวลากับรถทั้ง2คันนะครับ แล้วก็รถคันที่2เนี่ยก็จะมีการติดน้ำมันไว้ครับดังภาพ จากนั้นครับเราจะทำการวางแท่งเหล็ก ที่มวลเท่ากันเนี่ย2แท่ง ไว้บนรถทั้ง2คัน และวางรถนั้นไว้บนพื้นระดับนะครับ ก็จะมีการเอาแท่งเหล็กเนี่ยมาใส่นะครับ ที่มีมวลเท่ากันนะ ขั้นที่3นะครับก็เราจะกดสวิตช์ให้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนี่ยทำงานแล้วผลักรถคันที่1ให้เข้าชนกับรถคันที่2และสังเกตการเคลื่อนที่แล้วก็หาอัตราเร็วรถของก่อนชนและหลังชนของรถทั้ง2คันนะครับ เพราะว่าจากการทดลองที่เราทำเนี่ยพบว่าไม่สามารถศึกษาเรื่องที่เราต้องการจะศึกษาได้ จึงเสนอมีการปรับปรุงดังนี้ ข้อกอไก่บอกว่าเราจะต้องปรับปรุงขั้นตอนที่1ที่ว่าต้องเอาดินน้ำมันออกแล้วก็ติดสปริงแทน ส่วนในขั้นตอนที่2เนี่ยก็จะมีการให้เราเนี่ย ปรับปรุงในการวางแท่งเหล็กไว้แค่คันที่1คันเดียว แล้วข้อควายนะครับ ปรับปรุงขั้นตอนที่3ในการออกแรงผลักรถคันที่2ให้เข้าชนรถคันที่1ที่หยุดนิ่ง เราขั้นแรกครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า <coughs> เราต้องการจะศึกษาเรื่องอะไร ก็โจทย์ที่เราต้องการศึกษาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการชนแบบยืดหยุ่นของวัตถุที่มีมวลต่างกัน ขั้นแรกคำว่าการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ยแสดงว่า จะต้องเกิดการอนุรักษ์พลังงานครับ หรือมีการถ่ายเทพลังงานนะครับ ซึ่ง เราเนี่ยใช้ดินน้ำมันใช่ไหมครับ ตรงนี้ อาจจะทำให้แบบว่าไม่เกิดการอนุรักษ์พลังงานเกิดขึ้น นะครับ เราเลยจึงควรเปลี่ยนจากดินน้ำมันเนี่ยเป็นสปริงแทนเพื่อว่าให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานครับ ก็คือว่ากอไก่น่าจะเป็นข้อที่ถูกครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องการให้มวลเนี่ยวัตถุเนี่ยครับมีมวลต่างกัน ซึ่งเราเนี่ยนำแท่งเหล็กทั้งสองที่มีมวลเท่ากัน ไว้ทั้งสองอัน มันจะไม่ทำให้เกิดข้อแตกต่างของมวลของรถที่ทดลองนะครับ ฉะนั้นเลยคิดว่าเราควรวางแท่งเหล็กไว้แค่รถคันที่2อันเดียวครับ เพื่อว่าจะได้ศึกษาได้ว่าถ้ามวลต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ข้อไข่ก็ถูกครับ ข้อควายเนี่ยเขาบอกว่า ให้เราออกแรงผลักรถคันที่2ให้เข้าชนกับรถคันที่1ที่อยู่นิ่ง ในส่วนตัวนะครับ ข้อ3เนี่ยคิดว่าไม่ควรทำครับ เพราะว่า ถ้าเราคำนวณเรื่องของกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก่อนเนี่ย เท่ากับโมเมนตัมหลังใช่ไหมครับ เราควรที่จะให้มีแค่ความเร็วของที่ 1 เพื่อว่าคำนวณง่าย เพราะว่าถ้าเราเป็นการออกแรงไปที่รถยนต์คันที่2นะครับหนึ่งเลยครับ คือจะทำให้ตัว แถบกระดาษเครื่องเคาะจับเวลาเนี่ยมันมีการหย่อนไม่ตึง ซึ่งในการคำนวณเรื่องของอัตราเร็วตรงที่ เครื่องเคาะสัญญาณเนี่ยเคาะไปเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดได้ ฉะนั้น ข้อคอควายที่มีการปรับปรุงข้อที่3เนี่ยโดยการออกแรงผลักครั้งที่2เนี่ย คิดว่าไม่ควรทำครับ ก็คิดว่าสำหรับข้อที่ 6 ข้อสอบ A Level Physics ปี 66 เนี่ยก็คิดว่าควรตอบข้อ 3 ครับก็คือควรปรับปรุงทั้งข้อกและข้อขครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อสอบฟิสิกส์9วิชาสามัญ A Level ครับปี 2565 ข้อที่ 23 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อฉายแสงความถี่ F ค่าต่างๆ ตกกระทบผิวโลหะชนิดหนึ่ง ได้ความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์หยุดยั้งกับความถี่ของแสงดังกราฟนะครับ ก็มีกราฟมาให้โดยโจทย์เนี่ยบอกว่ากำหนดให้ E เนี่ยเป็นค่าประจุของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็ H เนี่ยเป็นค่าหดตัวของพลังในหน่วยจูลต่อวินาที มีค่าความถี่ F โจทย์ถามว่าพลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอน มีค่ากี่อิเล็กตรอนโวลต์ก่อนอื่นเลย เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับ ขั้นแรก เราต้องมาดูก่อนว่าเจ้าพลังงาน จลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ย มีค่าหรือมีสูตรอย่างไรครับ ก็คือ EK นะครับ <coughs> EK ก็จะหาจาก E คูณกับ VS ซึ่ง VS เนี่ยก็คือความต่างศักย์หยุดยั้งแต่ว่าเจ้าตัวสูตรเนี้ยครับหน่วยที่เราได้ของ EK เนี่ยจะเป็นหน่วยจูล แต่สังเกตว่าในตัวข้อสอบเนี่ยครับถามว่ามีค่ากี่ อิเล็กตรอนโวลต์ซึ่งเราก็จะแปลงจากจูลเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยการหารด้วย E ครับ ซึ่งว่า EK ที่เป็นในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ก็จะเกิดจากเราก็แค่เอาอันนี้ครับหารด้วย E ก็จะเหลือ VS สมมติว่าเราต้องการหาว่า VS เนี่ยคืออะไร นะครับ จากที่เราเคยเรียนเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกก็จะมีสูตรที่หน้าตาคล้ายๆกับเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ คือว่าพลังงานของแสงที่เราให้ไปเนี่ยครับ จะแปรเปลี่ยนสองอย่างคือเป็นฟังก์ชันงาน แล้วก็พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะแทนสูตรนะครับว่า E เนี่ยเท่ากับ HF นะครับ แล้วก็ W ตัวนี้คือฟังก์ชันงานนะครับ ส่วน EK ตัวนี้ก็คือสิ่งที่ต้องการ แต่ว่าถ้า EK เฉยเนี่ยมันเป็นหน่วยจูลนะครับ แต่ว่าเราต้องการเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ขั้นแรกเราแทนสูตรก่อน จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ด้วยการหารด้วยอิเล็กตรอนเนี่ยทั้งสองข้าง ก็เป็น HF ส่วน E เท่ากับ W ส่วน E บวก VS นะครับ ก็จะได้ว่า VS นะครับ เท่ากับ HF ส่วน E ลบ W ส่วน E จากนั้นเนี่ยเราสังเกตว่ากราฟเนี่ยมีการให้แกน y นะครับแทนด้วย vs แล้วก็แกน x เนี่ยแทนค่าของ f ถ้าเรามองเป็นสมการเส้นตรงนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น y เท่ากับ a m x แล้วก็บวก b ใช่ไหมครับ ซึ่งสังเกตว่าถ้าเราแทนค่า f เป็น 0 จะได้ว่า vs เนี่ยจะเป็นลบ w ส่วน e ใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราแทนค่า x เป็น 0 เนี่ย คือเรากำลังหาจุดตัดแกน y ของกราฟ ซึ่งถ้าแทน f เป็น 0 เนี่ย จะพบว่า vs จะมีค่าเป็นลบ w ส่วน e ซึ่งตัวนี้ครับ จะเป็นจุดตัดแกน y จากนั้นเราก็มาดูที่กราฟนะครับ ก็จะสังเกตว่ากราฟนี้นะครับ มีจุดตัดแกน y ก็คือลบ2ครับ แสดงว่าเราสามารถแทนเจ้าก้อนนี้ครับเป็นลบ2ได้ ก็จะได้ว่า vs เท่ากับ hf ส่วน e ลบกับ 2.0 แค่นี้เราก็จะได้ vs ในหน่วย e ตอนโวลต์แล้วครับ ก็คือ hf ส่วน e แล้วก็ลบ2ก็จะตอบในข้อที่ 1 ครับ